หลายครับ พอได้กินอยู่พอได้กินอยู่ ครับสวัสดีครับบ่าวโรงงานอีสานมักมวนครับผมมื้อนี้ก็ บ่ได้ไปสายครับเลิกงานมาครับนี่คือเก่า ก็พาบ่าวแบงมาใส่ปลาซิวครับ โอเคครับอันนี้ก็เดี๋ยวผมจะมาเตรียมอุปกรณ์ก่อนใส่ไม้ครับอันนี้อีก3หลัง ใส่ไว้ตอนเช้าจังค่อยมายามครับ ว่าถ้าเบิ่งผลงานตอนเช้าว่ามันสิโอเคบ่ มันสิเข้าหรือว่า จังได
กินเป็นอยู่บ่แกงเห็ด กินแกงเห็ดเป็น
กินได้เบิด ใส่ป่า ไปครับเดี๋ยวพาไปใส่ เดี๋ยวจะใส่มังแถวๆนี้แหละครับบ่ได้ไกลใส่ไกลกันแล้วครับนี่ เดี๋ยวไปทางนี้ครับเดี๋ยว ใส่ฝั่งนี้อันนึง อันนี้กับปลาก็หลายเติบอยู่ได้ครับ นี่ น้ำมันลึกคักโพดบ่ ใส่ไปนี่แหละครับ โอ้ติดไม้ข้างล่างเลย โอเคครับแล้วอันนึง นี่ก็ ไปต่อครับ ไปครับ เดี๋ยวใส่อีกฝั่งนึงครับอันนี้ก็ใส่ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็น่าสิเข้าอยู่นะ โอ้ ฝั่งนี้น้ำมันลึกครับ น้ำลึกๆจังซี่มันสิเข้าบ่เนาะ อู้ปลาใหญ่ครับพุ่น ฝูงปลาชะโดว่า เป็นฝูงเลยครับนะ นี่ครับอันนี้ต้องขออนุญาตตั้งกล้องครับ ตั้งกล้องก่อน
ตอนอยู่บ้าน พากันหาได้ห้าง
โอเคครับแล้วครับเดี๋ยวเอาเหลืออีกอันนึงครับ มาครับใส่ต่อครับเป็นไงปลาซิวบักลายนึงครับนี่ แดนบึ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 นอยู่นี่ มันบ่เข้าครับ ปลาร้ายจะบ่เข้ามันเป็นยังไง ใส่มานี่บ่วะ เนี่ยบักลายนึง ได้เป็นละ มันโคตร โอเค เดี๋ยวครับแล้ว ทีนี้ก็หาเบิ้งตอนเช้าครับเดี๋ยวตอนเช้ามายามทีเดียวเนาะ <coughs> เดี๋ยวตอนเช้ามาเบิ้งผลงานครับว่า มันจะเข้าบ่เข้าครับโอเคครับ โอเคครับก็ฮอดเวลามายาม ไอ้แนวดักปลาซิวแล้วครับ มุงดักปลาซิว อันนี้ก็ใส่ไว้หมู่บ้านนะครับตอนแรกอันนี้ก็ตอนเช้าแล้วครับ6 โมงเช้า ก็มายามครับ เดี๋ยวเบิ่งครับมันสิได้บ่ครับตอนคืนไว้เบิดคืนครับ มันสิเข้าบ่ มันสิเข้าอยู่นะกุ้งก็ได้
ละ
เออพอได้อยู่ พอได้อยู่ครับพอได้อยู่ อาหารเบิดเลยบ่ ครับพอได้อยู่ครับนี่ มีทั้งกุ้งมีแต่ปลาซิว พอได้กินอยู่ครับหมานอยู่ บ่หลายแต่ก็พอได้กิน
ใส่หลายล่ำเลย ใส่หลายหลัง
มื้อนี้ใส่หลายครับ6อันบ่6หลังเนาะ เอามาเติมอีก ตอนค่ำ พอได้หมกอยู่ครับ หลังจากที่บ่ได้มาใส่เดือนกว่าแล้ว ก็นี่ครับมาใส่เบิ่ง เข้าอยู่นะครับ
ตั้งกล้องไว้เลยยางยามเลยเดี๋ยวละ ไปบ่ทันเนี่ย
ไปครับไปอันนี้ก็มายามบางนี้อีกครับที่ว่ามาใส่ไว้บางนี้
ตั้งนี้
เดี๋ยวบัดนี้ก็
กล้องไว้หนึ่ง
จะไปยามแล้วครับ
กลางกล้องไว้หนึ่งก็ได้
โอ้ปลาแลน บึนอยู่ ไปครับเข้าลงไป ย้ำ ดักปลาซิวใส่ไว้ใส่เนาะลืมแล้วโอ้นี่ นี่ครับ มิดซีดี บ่มีจักอัน หลุดกันครับติดบ่ โอ้ยบ่มีจักโตมีแต่กุ้ง บ่ติดครับ เรียบร้อย บ่ ใช่หรือของใดอันนึงอะ ไปต่อครับเดี๋ยว เอามาต่อครับ มาหลุดมาทางนี้เบิ่งว่ามันจะเป็นยังไงทางนี้ นี่ครับอันทางนี้ก็ ใส่ลึกครับอันนี้ใส่ลึก สิเข้าให้บ่ล่ะ มิด จัด โอ้ครับนี่ครับได้ปลาบูตัวบักใหญ่นี่ครับนี่ เนี่ย ได้ปลาบูตัวหนึ่งครับตัวนี้ ใหญ่หนึ่ง ไปต่อครับเหลืออีกอันหนึ่ง นี่ โอ้นี่ ปลาซิวหลายครับนี่แล่นวุ่นวุ่นวุ่นอยู่บ่เขา มันคือบ่เขาเนาะ นี่มีอีกอันนึงครับ สุดท้ายแล้วครับอันนี้ มันสิมันเลยมันสิจังไดนี่ โอ้ยมีแต่กุ้งโอ้นะ กุ้งบ่ได้หลายครับน้อยเดียว พอได้กินนะครับอันนั้นรวมอันนั้นกับของบ่าวแบงอีก ไปครับไปเบิ่งผลงานครับ ครับเดี๋ยวเทอันนี้ก่อนครับ
มีสามตัวเลยว่ะ
ตัวใหญ่วะ
ต้อง ปล่อยเข็มไปแล้ว
โอ้ปล่อยเหียงมัน
ก็หาโต้
เออเดี๋ยวบอกไรเลยเนี่ย ปลาบูก็ลงไปกินกุ้งเบิด กินปลาซิว ปลาตัว กุ้งล้วนๆเลยไหม
กูนี่กูว่าซิวที่กู ไม่ เอาก็ไปกินดิ
เป็นพันเลยเขาไปช่องมัน
เสียเวลาครับไปเรียนที่นั่น อย่างแรงเลยนะวะ นี่ผมไปงานมาข้าวเลย
โอ้โหแม่แขว
ก็มีหลายหลายโมงเลย นะ
หลายเติบอยู่ ครับอันนี้ก็ได้หลายครับนี่ของบ่าวแบงใส่ไว้ หลายครับ พอได้กินอยู่พอได้กินอยู่ ปลาบูตัวไงตัวหนึ่งปนพอดี โอเคครับก็คลิปนี้ก็ซ้ำนี่แล้วครับนี่ก็ มาย้ำไอ้มุ้งดักปลาซิว หกหลังครับนี่ ก็ได้หลายเติบอยู่ครับนี่ โอ้ ได้หลายเติบอยู่ พอได้กินอยู่ครับ ก็ถือว่าผ่านครับมื้อนี้ แล้วสำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละครับมาแต่เช้าเนาะ